อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งคัดมาอย่างดี ให้คุณทุกชิ้นทุกวันค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 15,900 บาทนะคะ ตัวเรือนจะเป็นตัวเรือนเงินผสมทอง แล้วก็จะมีพาลาเดียมอยู่ด้วย ชิ้นนี้แปลกตรงมีพาลาเดียมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มาในน้ำหนักชั่งรวมทั้งชิ้นงานก็คือ 2.63 กรัม ไซส์แหวน 58 ค่ะ ถ้าท่านใดชอบนะคะ แล้วรู้สึกว่าโอ้โหใหญ่ไปอ่ะเราชอบพอดีเลยนะ แบบนี้หน้าตาแบบนี้แล้วก็พิเศษอยากได้เป็นแหวนที่มีสัดส่วนของเงินเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเราชอบแล้วไซส์ใหญ่ไป ก็แจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้นะคะ เพชรนะคะ เม็ดละประมาณ 7 ตังค่ะ 6 เม็ดรวมเป็น 42 ตัง เพชรน้ำโดยประมาณ 97 หันข้างขาวจั๊วะเลยนะคะ ชิ้นนี้มองว่าน่าจะเป็นงานนอกนะ งานเมืองนอกค่ะ ไม่น่าจะใช่งานโบราณนะคะ เพชรสวยค่ะ เพชรสวยสะอาด อันนี้นะป้องให้ดูความวิ้งนะคะ เนี่ย วิ้ง ต่อมาเรามาซูมดูเพชรใกล้ๆค่ะ สะอาดสวยงาม โอ้โห ออร่าออกเลย เหมือนมีพลังงาน นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ น้ำโดยประมาณ 97 แล้วก็เรามาดูค่ะ หน้าแหวนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3 มิลหน้ารวมนะคะ ด้านหลังขัดชุบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รับไปก็พร้อมใช้พร้อมโชว์ได้เลย ไฟดีมากๆ ไซส์ 58 ชิ้นนี้ตัวเรือนไม่ตีราคานะคะ ก็ชิ้นนี้มีแต่ราคาเพชรเท่านั้นค่ะ เป็นเพชรสวยเลยนะ เพชรเกรดสวยคุณดูใกล้ๆเลยค่ะ ปกติแหวนแบบนี้จะเจอเพชรเฉพาะ 5 เม็ดเท่านั้น แต่ชิ้นนี้ 6 เม็ดนะคะ 6 เม็ดเลยค่ะ ปกติคุณสังเกตนะคะ แหวนแถวจะมี 5 เม็ด แต่ชิ้นนี้มีเพชรถึง 6 เม็ดค่ะ และเพชรสวยแบบนี้เลยค่ะ ท่านใดชอบทักได้เลย ถ้าใหญ่ไปบอกรับซิลิโคนไซส์แหวนได้ด้วยนะคะ แหวนโบราณงานบ้านหม้อเก่าค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรดอกไม้ค่ะ เม็ดกลางนะคะ โดยประมาณ 22 ตังค์ แต่ตีราคาให้ที่ประมาณ 20 ตังค์นะ แล้วก็บริวารจะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบทั้งหมดนะคะ เฉพาะตรงกลางตรงนี้จะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสร บริวารจะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบทั้งหมดค่ะ ท่านใดที่ย้อนยุคไปแล้วจำได้ว่าเราเคยติดใจแหวนแนวนี้หน้าตาแบบนี้อยู่นะคะ ทีนี้ลองพิจารณาดูค่ะ มาในราคาเพียง 18,800 บาทนะคะ 18,800 บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง 60% เลยค่ะ ปกติเราจะเจอ 9K ซะเยอะนะคะ แล้วก็10ประมาณ 9K เยอะ ถ้า 14K เราก็จะเจอไม่เยอะนะคะ 14K เจอไม่เยอะ เช่นนี้เลย 14K มาหน่อยได้ถึง 60% นะคะ 14K ก็คือ 58 นั่นเองค่ะ อันนี้งานเก่างานโบราณ เห็นไหมคะ จะมีขาเยอะๆ สมัยนี้ไม่มีแล้วนะ ขาเยอะอย่างเงี้ยเขาตัดออกหมดเลยค่ะ ใช้เขาจะเป็นเรียกว่างานยุคใหม่เขาจะเน้นแบบความง่ายมากกว่า ความซับซ้อนลดลงค่ะ อันนี้คืองานโบราณนะคะ หน้ากว้างเดี๋ยวเทียบแบบนี้1เซนครึ่ง แล้วก็เป็นชูไล่ระดับเนี่ยค่ะ ไล่โอบยาวขึ้นมา จากเตี้ยๆไปนะคะ แล้วก็สูงขึ้นมา โอ้โห ประหนึ่งเป็นแบบดอกไม้ดอกกุหลาบเลยประมาณนั้นเลย ไซส์แหวน 55 ค่ะ ไซส์แหวน 55 สวยมาก ป้องดูเพชรกัน กุหลาบเกรดขาวด้วยนะ กุหลาบก็ไม่ยอมแพ้เลยนะคะ เห็นไหม สวยค่ะ ชัดเจนนะวงนี้นะ ใหญ่ใหญ่ใครชอบใหญ่ๆเต็มหน้านิ้วนะคะ น้ำหนักชั่งรวม 5.31 กรัม สวยงามเรียบร้อย สาวหวานทักได้เลยค่ะ แหวนบัวคว่ำค่ะ ชิ้นงานที่มีความหมายดีๆ เพชรสวยนะคะ มาในราคาเพียง 19,900 บาทค่ะ เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 55.08% ค่ะ หรือเขาก็จะเรียกกันว่า 14K นั่นเอง หน้าขาวปาหะนะคะ น้ำหนักชั่งรวม 2.57 กรัม ไซส์แหวน 53 ตรงกลางเพชรเม็ดละประมาณ 10 ตังค์ บริวารเพชรเม็ดละประมาณ 5 ตังค์นะ แล้วก็มีจำนวน 8 เม็ดนะคะ แล้วก็บริวารชั้นที่ 3 ที่เป็นกลีบบัวตรงนี้จะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบค่ะ เพชรเกสรรวมแล้วน้ำหนักโดยประมาณก็คือ 50 ตังค์ค่ะ สวย แล้วก็หายากค่ะสำหรับแหวนบัวคว่ำเพชรสวยนะคะ ต่อมาเรามาหันข้างดูน้ำค่ะ ขาวจั๊วะเลยน้ำโดยประมาณก็คือ 97 เรามาซูมดูเพชรกันใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง สวย เพชรสวยค่ะ งานโบราณ ตามนี้เลยนะคะ เพชรสวยงานโบราณต่อมาเรามาวัดค่ะ ชิ้นงานไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็อยู่ประมาณกลางๆค่ะ เราวัดรวมหน้านะคะ 1.1 เซน วัดรวมหน้าแบบเต็มนะคะ ประมาณพอทางนี้ก็ 1.2 ต่อมาเรามาดูก้านค่ะ ก้านเขาจะทำตามแบบดีไซน์ของชิ้นงานที่มีความหวานนะคะ เขาจะไม่ได้ทำก้านหนามาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านที่ชอบแบบหนาๆ บึกบึน อันนี้ ก้านชิ้นนี้ต้องพิจารณานะคะ ว่าเขาจะเป็นก้านแบบ เล็กๆอ่อนหวานนะคะ ตามรูปแบบของชิ้นงานค่ะ ข้างโอ้โหดูเพชรจากด้านก้นยังสวยเลยนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ น่าจะต้องบอกให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าบางท่านจะชอบก้านหนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชิ้นงานเขาจะไม่ได้ทำหนาทุกชิ้นนะคะ เขาก็จะแล้วแต่รูปแบบของการออกแบบของชิ้นงานแต่ละแบบแต่ละแบบนะคะ ค่ะ ดูประกอบกันไปแล้วก็ตัดสินใจค่ะ ลองดูนะคะ 19,900 บาท หายากมากที่จะเป็น บัวคว่ำค่ะ ท่านใดชอบทักได้เลยค่ะ บางทีคนเราก็เลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่จะเจอพลังงานลบจากทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในของตัวเราเองค่ะ เรามาสร้างพลังบวกแบบทวีคูณให้กับสุขภาพจิตของเรานะคะ สัญลักษณ์ที่ทำให้เรามีกำลังใจเพิ่มขึ้น นี่เลยค่ะ ทวีคูณ เป็นแบบเลขคูณนะคะ คูณสวยๆ ชิ้นนี้เป็นงานแบรนด์พรีมาโกด้วยนะคะ งานแบรนด์ที่คุณไม่ต้องเดินเข้าช็อป ได้ราคาดีและชิ้นงานดูแลมาให้เรียบร้อยแล้ว สวยงามขัดชุบเรียบร้อยนะคะ มาในราคาหลักพัน 9,500 บาทเท่านั้นค่ะ เรือนทองนะคะ ตรงทองตรงนี้ทอง 99.99% เขาเรียก 24K ตรงนี้จะเป็นทองขาว 14K นะคะ น้ำหนักชั่งรวม 3.03 กรัมค่ะ แล้วก็ชิ้นงานก็ไม่ได้เล็กจิ๋วนะ ไม่ได้เล็กจิ๋ว ลองดูนะคะ ต่างหูค่ะ ตรงนี้จะมีการตอกตราตอกอะไรไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ชิ้นงานอยู่ไซส์ไหน ไซส์นี้ ประมาณนี้นะคะ และถ้าเกิดวัดตามนี้ก็ อยู่ประมาณนี้ค่ะ ความยาวต่างหู ความยาวต่างหู ความยาวก้านของต่างหู อยู่ที่ 1.1 เกือบ 1.2 แป้นสวยงาม ตอก 14K เป็นทองขาว มีทั้งเงินสีนะคะ ถ้าในเรื่องของความมงคลของสีก็จะมีสีเงินและสีทอง มีเงิน มีทอง และเป็นพลังแบบทวีคูณ พลังบวกแบบทวีคูณ นี่ค่ะ สวยนะคะ ท่านใดที่ชอบงานแบรนด์ที่ชอบทองคำที่ไม่อยากมีสไตล์แบบซ้ำๆกับในตลาดโดยส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นสไตล์ unique เท่ๆ ก็ลองพิจารณาพิมมาโกคู่นี้ได้เลย ไม่ต้องเดินเข้าช็อปค่าแรงหายวับไปกับตานะคะ ใหม่กริบค่ะ มาเป็นเซตนะคะ พลังทวีคูณแบบนี้ มีทั้งต่างหูและก็จี้ คุณใส่กับสร้อยอิตาลีที่คุณมีอยู่อีกสักหนึ่งชิ้นนะคะ โอ้โห ดีงาม ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 6,500 บาท เข่าอ่อนกันไปเลยนะคะ เพราะว่าราคาถูกนะ แล้วก็น้ำหนักชั่งรวม 1.91 กรัม ทองคำ 99.99 นะคะ หรือทอง 24K สีขาวจะเป็นทองขาว 14K ค่ะ นี่ไง นี่ไง ชิ้นงานเพิ่มพลังทวีคูณ ความสุขทวีคูณ ปุ๊บ ความยาว 3.5 เซนโดยประมาณนะคะ ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเดินเข้าช็อปนะ มาตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดชอบงานแบรนด์นะคะ ข้างหลังก็มีตอกเพียบๆเนี่ยคือห่วง ค่าแรงคุณไม่ต้องจ่าย ค่าแรงเขาแพงนะคะ น่ารักไหมคะ ตรงใจไหมเอ่ย ก็มีชิ้นงานที่เป็นพลังทวีคูณไว้บ้างก็ดีนะ เวลาเราดิ่งดิ่งดาวดาวกับอารมณ์ของเราเองหรือสิ่งรอบข้างนะคะ มีชิ้นงานแบบนี้ไว้เป็นกำลังใจ เสริมพลังให้เราได้ ปึ๊บ ท่านใดชอบเป็นเซตก็จัดเซต ท่านใดชอบเดี่ยวก็จัดเดี่ยวไม่ว่ากันได้หมดนะคะ วันนี้จบลงแล้ว 5 รายการชอบรายการไหนอย่างไร โทรได้ส่งข้อความได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าหากเราไม่ได้รับสายหรือตอบข้อความช้าปุ๊บน่าจะถ้าเกิดเห็นแล้วก็จะรีบตอบกลับไปโดยด่วนเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงติดภารกิจนักเรียนกันใช่ไหมคะ ก็ลองดูค่ะว่ายังไงช่วงไหนคุณว่างคุณไหนสะดวกก็ทักมาได้ตลอดเลยนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ